สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนในรายการลงทุนความเสี่ยงนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 371 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการข่าวช่วงขาขึ้นเลยนะ Poloniex นะกระดานเทรดคริปโตอายุเกือบ 10 ปีถูกขโมยเงินไปมากกว่า 100 ล้านดอลลาร์นะไหนมีอันนี้ด้วยนะเธอรู้ยัง Poloniex ถูกขโมยเงินไปมากกว่า100 ล้านดอลลาร์ ฉันไม่แคร์หรอกเนี่ยดอย ADA 3.3 อันนี้ทำสนุกสนุกเฉยๆนะอันนี้ก็มีทวิตออกมานะนี่ครับ อันนี้เนี่ยก็การที่เขาขโมยเงินไป 114 ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินบาทก็มาละ 3,000 กว่าล้านกับ 4,000 ล้านนะก็ Poloniex อ่ะไปดู Poloniex ก่อน Poloniex ก็เป็นเว็บเทรดเก่าแก่เว็บเทรดที่ผมเทรดแรกๆ ก่อนที่จะมี Binance ก็ Poloniex นี่แหละ มาเทรดช่วง 2000 จริงๆ มันก็มีหลายอันนะ แต่ว่า Poloniex ก็อีกอันหนึ่งแล้วก็ BII อีกอันหนึ่งนะจำชื่อไม่ได้แล้วPoloniex ผมก็เทรดในช่วงปี 2016 17 นะ พอจะไปปลาย 2018เนี่ยเพราะว่า Binance เขาระดมทุนประมาณกลางปี 2017 นะ ก็พอต้นปี 2018 ก็ไปเทรดที่ Binance กันนะ แล้วก็โดนซื้อกิจการไปนะเพราะว่านี่นะ ก็จริงเหมือนรูปลักษณ์ก็ไม่ได้แตกต่างจากหลายๆเว็บนะ เหมือนว่าเขาก็เอาทีมคล้ายๆกันมาทำนะ ดูข่าวกันเลยต่อมูลค่าที่เขาแฮ็กไปเนี่ยก็Ethereum นี่ 11 ล้านนะมูลค่า 32 ล้านดอลลาร์นะ 766,000 นะ TRX นะ Ethereum นะ แล้วก็ WBTC นะมูลค่าก็ 114 ล้านดอลลาร์นะครับ อ่ะในรูปมันก็จะเหมือนว่าช่องทางที่เขาเอาเงินออกแล้วนะไม่มั่นใจมาจากหลาย ๆ ที่หรือเปล่าอันนี้ผมก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แต่น่าจะประมาณนี้หรือเปล่านะ เหมือนช่วยกันโจมตีนะ อ่ะก็ผู้ก่อตั้ง Tron Blockchain นะ CEO นะ หรือว่า เขาก็เป็นอันนี้ด้วยนะ เป็น Exchange นี้ก็เพิ่งโดนแฮ็กไปนะ ไอหัวปี้เนี่ยนะ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นหัวปี้โกนะ จัสตินซันเนี่ยก็เป็นเจ้าของสร้าง TRX หรือ Tron นะตอนสมัย 2018 ค่อนข้างโด่งดังทวิตแล้วก็ทวิตว่าจะไปกินข้าวกับ วอร์เรนบัฟเฟตอะไรเงี้ยก็ทวิตช่วงนั้นก็ฮิตมากเลยนะ Tron นะตอนหลังๆพอ 2021 ก็เงียบ แล้วก็ไม่นานนี้สักครึ่งปีมั้งหรือปีเศษๆเนี่ย เขาก็เพิ่งออก USD ของเขาไปไม่รู้เป็นยังไงบ้างไม่ได้ตามข่าวนะโดยตอนนี้นะทาง Poloniex ก็ได้กำลังตรวจสอบและสัญญา การรักษาสถานะทางการเงินรวมถึง คืนเงินนะกับกองทุนที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มจำนวนและในอดีตและพยายามร่วมมืออย่างและหลาย exchange Binance ก็เคยโดนแฮ็กนะUpbit ของญี่ปุ่นจริงๆก็เคยโดนแฮ็กนะผมก็จะมีช่องโหว่มีอะไรที่แฮกเกอร์โจมตีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแฮ็ก exchange นะexchange ก็จะแฮ็กง่ายแต่ว่าตัวเหรียญอะไรเงี้ยก็จะแฮ็กยากกว่านะCZ เนี่ยผู้บริหารหรือ CEO Binance ก็ได้ออกมาแถลง ข้อความโดยเสริมว่ารายละเอียดเกี่ยวกับการโจมตีครั้งนี้เนี่ย ในตอนนี้ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดมากนะก็หวังว่าจะมีการแก้ไขก็เหมือนการแฮกเกอร์เหมือนแฮกเกอร์เนี่ยเหมือนเข้าไปโจมตีธุรกิจคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็เหมือนว่าเราก็ต้องช่วยกันนะติดตามช่วยกันดูแลเหมือนมีหลายเหตุการณ์ที่ แฮกเกอร์แฮกเงินแล้วจะไปปล่อยที่ Binance หรือไปปล่อยที่ไหน CZ ก็ช่วยล็อกเงินไว้นะไม่ให้ขายไปนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นข่าวการแฮกของ Exchange เก่าแก่นะ Poloniex นะขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกใครไม่สมัครสมัครได้นะกระทู้จากโค้ชจางกดคนละหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่อง OKX ไว้เทรดคริปโตอันดับ2โลกเปิดมา8ปี9ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกกูคอยไว้ต้นน้ำเกตเดโอ L Bank นะสายเกมโมบ็อกโรลคอยบิทคอยน์เนียขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย